สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ฝ้ายมีบอนสีหลากหลายเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะ มีทั้งหลักสิบแล้วก็หลักร้อยกันเลยนะคะท่านผู้ชม หลังจากที่ฝ้ายห่างหายจากการลงคลิปไปประมาณหนึ่งสัปดาห์นะคะท่านผู้ชมค่ะนี่ค่ะก็เดี๋ยววันนี้นะคะฝ้ายมีไม้ตั้งแต่หลักสิบแล้วก็หลักร้อยมาฝากกันนะคะ ก่อนที่จะไปดูราคานะคะฝ้ายก็จะพามาดูก่อนว่าเออมีต้นอะไรบ้างนะคะประมาณนี้นะท่านผู้ชมวันนี้นะคะ นี่ค่ะมีทั้งบอนเก่าไม้มีชื่อแล้วก็มีลูกไม้สวยๆก็มีนะคะนี่ก็มีนะท่านผู้ชมห่างหายไปหนึ่งสัปดาห์นะคะบอนสีก็เริ่มโตขึ้นนะคะเหมือนเดิมเลยค่ะสำหรับค่าจัดส่งนะคะเจ็ดสิบบาทเหมาๆนะคะท่านผู้ชมค่ะ เจ็ดสิบบาทเหมาๆนะคะจะส่งให้แบบตะกร้าไปรษณีย์ส่งด่วนนะคะไม่บวกเพิ่มนะท่านผู้ชมสำหรับท่านใดที่อยากซื้อนะคะก็โทรมาหาฝ้ายได้เลยนะคะแล้วก็บอกชื่อต้นไม้ที่อยากได้นะคะแล้วก็ราคาเนาะก็แล้วก็แจ้งชื่อที่อยู่อะไรอย่างเงี้ยไว้ได้เลยนะคะท่านผู้ชมค่ะสำหรับเบอร์โทรฝ้ายจะขึ้นมาให้ที่ชื่อคลิปนะคะหรือจะเนี่ยค่ะหรือจะเป็นเบอร์ที่ฝ้ายพูดมาเลยศูนย์ แปด หก สี่ ศูนย์ เก้า หก หก หนึ่ง เจ็ดนะคะอันนี้เบอร์โทรนะคะโทรได้อย่างเดียว add ไลน์ไม่ได้นะคะอีกรอบนึงนะคะศูนย์ แปด หก สี่ ศูนย์ เก้า หก หก หนึ่ง เจ็ดนะคะโทรได้อย่างเดียว add ไลน์ไม่ได้นะถ้าเป็นเบอร์ไลน์อีกเบอร์หนึ่งนะท่านผู้ชมศูนย์ เก้า เจ็ด เออไม่ใช่ ถ้าเป็น ลูกค้าค่ะถ้าเป็นเบอร์โทรศูนย์ แปด หก สี่ ศูนย์ เก้า หก หก หนึ่ง เจ็ดนะคะแต่ถ้าเป็นเบอร์ไลน์ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง หก เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สอง แปดนะคะ อันนั้นอะ add ไลน์ได้โทรไม่ติดนะคะเห็นไหมคะหายไปหนึ่งสัปดาห์ฝ้ายก็เบลอกันไปเลยทีเดียวนะคะท่านผู้ชมค่ะคิดถึงลูกค้าทุกท่านมากๆนะคะเพราะว่าจริงๆมีลูกค้าโทรมาหาฝ้ายด้วยนะคะ นี่ค่ะท่านผู้ชม อันนี้นะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ไม้หลักสิบเลยนะท่านผู้ชมก่อนที่จะไปเป็นไม้หลักร้อยนะคะ อันนี้นะคะคือหงเหินนะคะหงเหินจะอยู่ที่กระถางละเจ็ดสิบบาทนะคะรู้สึกว่าจะมีหลายกระถางเหมือนกันนะคะท่านผู้ชมค่ะนี่ค่ะในตู้ก็ยังมีอีกนะคะฟอร์มนี้นะท่านผู้ชมขออนุญาตขายเป็นฟอร์มนะคะฟอร์มเดียวกันนะคะเจ็ดสิบบาทส่วนใหญ่วันนี้ขออนุญาตปัดเป็นเจ็ดสิบนะท่านผู้ชมเพราะว่าจะได้ คือบางอันมันก็ไม่ได้มีเยอะมากนะคะจะได้ง่ายๆเนาะอันนี้กุมภกันเจ็ดสิบบาทนะคะ กุมภกันนี่รู้สึกว่ากระถางนู้นก็มีนะท่านผู้ชมมีหลายกระถางอยู่ อันนี้คือเจ้าจักรพรรดิด่างนะคะเจ้าจักรพรรดิด่างนี่ลูกค้าค่ะเอาไปอันนี้มันไม่ใหญ่เท่ากับ ชุดนู้นนะคะเอาไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ มีสองกระถางนะท่านผู้ชมหนึ่งร้อยห้าสิบบาท มีแค่สองกระถางนะคะ นางกิรินีเทวีลูกค้าเจ็ดสิบบาท นางกิรินีเทวีมีหลายกระถางนะคะเจ็ดสิบบาทอันนี้ก็หงเหินเจ็ดสิบ อันนี้ลูกค้าเจ้ากรุงอังวะเอาไปเจ็ดสิบเหมือนกันค่ะเพราะว่าวันนี้ขออนุญาตปล่อยราคาราคาเดียวกันคิดง่ายนะคะ บางตัวเนาะเจ็ดสิบบาทส่วนใหญ่นะ เจ้ากรุงอังวะนะคะมีแข้งนะลูกค้าขาโตไปเขาจะกัดแนวแนวหงเหินหงสุวรรณนะคะ ต่อไปขุนศรีคชคงนะคะขุนศรีคชคงก็เจ็ดสิบบาทนะคะ บอนใบแข็งนะเจ็ดสิบบาทนะคะ เดี๋ยวบางทีฝ้ายก็จะไปดูในตู้ให้อีกนะถ้าตรงนี้ไม่พอนะแต่ฝ้ายก็จะแจ้งก่อนนะว่าลูกค้าขาต้นที่ฝ้ายโชว์เนี่ยฝ้ายขายไปแล้วแต่มันมีไซส์เดียวกันอยู่ในตู้ลูกค้าเอาไหมอย่างเงี้ยนะคะประมาณนั้นนะคะ อันนี้ผีเสื้อสมุทรรู้สึกวันนี้จะมี เอ่อเดี๋ยวฝ้ายดูให้ไซส์เนี้ยนะคะเจ็ดสิบบาท โอ้ลูกค้าผีเสื้อสมุทรเจ็ดสิบบาทนะคะ เดี๋ยวเขาจะกัดออกมานะโตไปสวย พระบังโพยภัยรู้สึกว่ามีกระถางเดียวนะคะเจ็ดสิบบาทเนาะ แล้วก็อันนี้ก็หงเหินเจ็ดสิบบาท อันนี้คือผู้เฒ่าเฝ้าเรือนลูกค้ามันไม่ได้ใหญ่ แบบรอบก่อนนะคะ เอาไปเจ็ดสิบบาทเหมือนกันค่ะผู้เฒ่าเฝ้าเรือนนะคะ มีหลายกระถางอยู่นะ สีบุรีรัมย์มีแค่กระถางเดียวนะคะพิเศษไปเลยเจ็ดสิบบาทนะคะ มีกระถางเดียวจริงๆนะคะ อันนี้นพเก้าด่างแต่หน้าไม่ไม่ค่อยชมพูนะลูกค้าแต่ว่า มันจะเป็นอย่างเงี้ยค่ะเขียวแล้วก็กัด มันด่างนะ เอาไปสองร้อยนะคะนพเก้าด่างมีกระถางเดียวนะคะ อันนี้เจ้าจักรพรรดิด่างแต่ว่าด่างน้อยนะคะ ก็เอาไปพิเศษลูกค้าเอาไป ร้อยเดียวนะคะ เอาไปร้อยเดียวนะคะ พิเศษไปเลยเนาะหลังจากที่ฝ้ายห่างหายไปหนึ่งสัปดาห์นะคะโปรให้ลูกค้าไปเลยแต่ก็ไม่ได้โปรเยอะขนาดนั้นนะคะเนาะ อันนี้สีป่าเจ็ดสิบบาทนะคะ อ่าม่วงมงคลเหลืออยู่ นี่นะคะ เจ็ดสิบบาทนะคะ ปกติหนึ่งร้อยเนาะนี่หงเหิน ดาวเพียงดินเจ็ดสิบบาทนะคะ ต่อมานะลูกค้ามากันที่ถาดนี้นะคะ อันนี้คือ จุลพล เอาไปเจ็ดสิบเหมือนกันนะคะต้นไม่ใหญ่มากนะคะมีประมาณสองกระถาง นิลเศษนี่มีกระถางเดียวนะลูกค้าเดี๋ยวฝ้ายต้องไปหาอีกนะคะ เจ็ดสิบบาทนะคะนี่ค่ะจะเป็นลักษณะนี้ แดดกำลังเริ่มออกนะคะ ผู้เฒ่าเฝ้าเรือนเจ็ดสิบบาทเนี่ยค่ะถ้าไหนเป็นกระถางเล็กฝ้ายขออนุญาตไม่เปลี่ยนกระถางนะลูกค้าเอาไปเปลี่ยนเอานะคะก่อนปลูกเนาะ สอพิญญาเจ็ดสิบบาทนะคะแดงๆแบบนี้เลย ปีกินนารีเจ็ดสิบบาท อันนี้หยาดฝนหยาดฝนเจ็ดสิบบาทนะคะ ผู้เฒ่าเฝ้าเรือนก็เจ็ดสิบเนาะ อันนี้กุมภกันก็เจ็ดสิบบาท พุทธฟเรือนเจ็ดสิบอันนี้ตะวันชิงภพลูกค้ามีกระถางเดียวเอาไปเจ็ดสิบนะคะพิเศษเลย ต่อมานะคะอันนี้นางกิรินีก็เจ็ดสิบนะ หนุมาน อันนี้หนุมานเข้าเฝ้านะคะ หนุมานเข้าเฝ้ามีกระถางเดียวลูกค้าเอาไปเจ็ดสิบบาท นี่เรือนหลวงมีกระถางเดียวนะคะเจ็ดสิบบาทนะเจ็ดสิบบาทนะคะนี่ อันนี้ก็นางกิรินีเทวีเจ็ดสิบบาทนะคะผีเสื้อสมุทรเจ็ดสิบบาทเนาะราคาเดียวกันนะคะ อ่ามัคควานรังสรรค์ลูกค้าเจ็ดสิบบาทฟอร์มนี้นะคะป้ายแล้วนะ เจ็ดสิบบาทมีหลายกระถางนะคะมัคควานรังสรรค์ อ่าทีนี้เดี๋ยวฝ้ายจะพาไปขึ้น เอาไม้หลักสิบให้ครบก่อนเนาะลูกค้า เดี๋ยวฝ้ายค่อยพาไปไม้หลักร้อยนะคะ มาตู้นี้ลูกค้าขา อันนี้นะคะ อ่าจะอุ้ย มีแซมร้อยบ้างนะคะลูกค้า อันนี้หงเหินเจ็ดสิบบาทเนาะหยาดฝนก็เจ็ดสิบบาท ดาวเพียงดินเจ็ดสิบบาทเท่าเดิมเนาะ อันนี้เจ้าจักรพรรดิด่างลูกค้าอ่าไฟบอกราคาไปแล้ว ร้อยห้าสิบบาทเนาะ อันนี้สีปาดลูกค้า สีปาด อันนี้ต้นที่กัดสีแล้วไฟขอแปดสิบนะลูกค้าเพื่อสร้างมาตรฐานความต่างนะคะ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเวลาขายแล้ว คือได้ไม่เหมือนกันนะคะขอโทษจริงๆนะคะมีเจ็ดสิบกับแปดสิบเนาะ นี่ค่ะมัคควานเจ็ดสิบนะคะ อันนี้นางไหมนางไหมมีเนี่ยมีหลายกระถางนะลูกค้านางไหมสามได้มั้งห้าสิบบาทนะคะนางไหมเอาไปห้าสิบบาท นี่ค่ะ แนวนี้นะคะนางไหมเอาไปห้าสิบบาทนะคะ เอ่อแล้วก็อันนี้ อ่ามัคควานรังสรรค์มีเยอะนะคะนี่บอกได้นะลูกค้า อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นอะไรนี่ ออกศึกนะคะออกศึกเอาไปเจ็ดสิบบาทเหมือนกันนะคะ นี่นะคะเดี๋ยวไฟมาคัดให้ลูกค้ามีหลายกระถางอยู่นะคะ นี่เดี๋ยวไฟลองเชงตามองก่อน ว่ามันมีพันธุ์อะไรบ้างที่เราจะพอคัดได้นะคะ เยอะอยู่ค่ะทางนู้นก็เยอะแต่ว่าจะเป็นพันธุ์ซ้ำๆพญานาคราชลูกค้า พญานาคราชน้อยกว่าไซส์หนึ่งร้อยหน่อยไหม เนี่ยค่ะ เอาไปที่ต้นละ เก้าสิบบาทนะคะพญานาคราชวันนี้ขอปล่อยที่เก้าสิบนะคะเพราะว่าน้อยกว่าร้อยหนึ่งที่ฝ้ายปล่อยไปสัปดาห์นู้นหน่อยหนึ่งนะคะ โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นดีไหมคะนี่ ผู้ช่วยติดตามตั้งแต่เช้าเลยค่ะท่านผู้ชมตั้งแต่ฝ้ายเอาไฟเอาไฟฉายใส่หัวเลยแกงส้ม ยังไม่เลิกช่วยขายใช่ไหมลูกช่วยขายอยู่เนาะ นี่ค่ะฝั่งนี้ก็มีทั้งนางไหม นี่มีหลายอย่างเลยท่านผู้ชม มีสุนทรภู่ด้วยนะคะนั่น โอเคประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวฝ้ายพาไปดูไม้หลักร้อยนะ อันนี้นะคะคือศิลาหุ้มทองลูกค้าเหลือสามกระถางสุดท้ายนะคะ เอาไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ หลวงปู่ขาวบอนมีแข้งนะคะ วันนี้หลวงปู่ขาวเอาไปร้อยแปดสิบบาทนะคะ นี่ มีสี่กระถางนะคะ ชินบัญชรลูกค้า ชินบัญชรต้นใหญ่ๆแบบนี้นะคะ กระถางสุดท้ายแล้วลูกค้าเอาไปที่สองร้อยห้าสิบนะคะ สองร้อยห้าสิบนะ บางใหญ่ลูกค้าคะ บางใหญ่ขออนุญาตปัดเป็นสองไซส์นะคะ เพราะว่ามันมีไซส์ใหญ่หน้าแดงกับ ที่กำลังกัดนะคะ ถ้าแบบนี้ต้นใหญ่ๆอย่างนี้นะคะ กำลังกัดแดงๆ บางใหญ่แบบนี้ นี่นะคะ ต้นนี้นะคะ เอาไปสองร้อยนะคะ ไซส์สองร้อยมีไซส์ไหนบ้าง อันนี้ก็เอาไปสองร้อยนะคะ นี่นะคะ อันนี้ อ่า มีแค่สองกระถางลูกค้าเอาไปกระถางละสองร้อย ที่เหลือเอากระถางละร้อย ร้อยแปดสิบบาทนะคะ นี่สามกระถางร้อยแปดสิบ เมืองกาญจนบุรีก็เอาไปร้อยแปดสิบบาทนะคะ ไฟเก็บก่อน มนเทียนทองสวยนะลูกค้า มนเทียนทองสวยเอาไปร้อยห้าสิบ มนเทียนทองสวยมาก ใบหนา นี่เห็นไหมคะ มนเทียนทองเอาไปร้อยห้าสิบนะคะ อึ๊บ ทศกัณฐ์นะคะ ทศกัณฐ์มีร้อยห้าสิบกับร้อยแปดสิบนะคะ ต้นที่อันนี้นะคะ กัดสีน้อยกว่าเล็กกว่าเอาไปร้อยห้าสิบนะคะ ร้อยห้าสิบกับ นี่ร้อยห้าสิบ อันนี้ก็ร้อยห้าสิบ มีต้นใหญ่สามต้นลูกค้าเอาไปร้อย ร้อยแปดสิบบาท นู่นสามต้นข้างหลังเอาไปร้อยแปดสิบบาท ใหญ่จริงกำลังกัดสีนะคะ ต้นเล็กเอาไปร้อยห้าสิบต้นละร้อยห้าสิบนะคะ สองฝั่งโขงเอาไปร้อยห้าสิบลูกค้ากำลังกัดแดงนะคะ มีอยู่ประมาณ ห้าหกกระถาง สวยจังเลยนะคะร้อยห้าสิบบาทหมดเลย อ่า อันนี้ก็ร้อยห้าสิบทศกัณฐ์ เพชรเจ็ดสีด่างน้อยแต่ด่างนะนะคะ แต่เขากำลังกัดสีลูกค้าเอาไปต้นละร้อยห้าสิบนะคะ หลอดใหม่ เนี่ยค่ะ มันจะติดด่างอย่างนี้ แต่ว่าได้ลูกสวยแน่นอนนะคะ ถ้าติดด่างน้อยเนาะ เนี่ยค่ะ เอาไปร้อยห้าสิบนะคะ นี่ร้อยห้าสิบบาท กัดสีสวยๆ นี่เอาไปร้อยห้าสิบบาทลูกค้า ต้นนี้กัดกว่าเขาเยอะหน่อยลูกค้าเอาไปร้อยแปดสิบบาท นี่เห็นไหมคะ เดี๋ยวเขาก็ค่อยออกมาเองนะคะ เอาไปร้อยแปดสิบบาท ต้นต้นกัดเยอะสุดนะคะ ต่อมาฝั่งนี้บ้างลูกค้ามาที่งานลูกไม้นะคะ อันนี้ก่อนไปงานลูกไม้ อันนี้สีป่าต้นใหญ่นะคะ เอาไปหนึ่งร้อยนะคะ เนาะวันนี้มีเจ็ดสิบแปดสิบแล้วก็หนึ่งร้อยนะคะหนึ่งร้อยมีกระถางเดียวนะคะ ลูกไม้ลูกค้า อันนี้ลูกไม้นะคะ ลูกไม้กระถางที่หนึ่ง ใบมีตำหนินิดนึงตรงนี้นะคะ ไฟแจ้งก่อน แต่ต้นใหญ่นะคะ ลูกไม้กระถางที่หนึ่งหนึ่งร้อยบาท ใหญ่มาก ใหญ่มากนะคะ แพ็คยังไงเนาะหนึ่งร้อยบาทนะคะ แพ็คได้นะคะ ลูกไม้กระถางที่สอง ลูกไม้กระถางที่สองก็หนึ่งร้อยบาท นี่ค่ะ เป็นแนวนี้ ใหญ่มาก ใหญ่จริงนะคะหนึ่งร้อยบาท ลูกไม้กระถางที่สาม วันนี้บอกบอกเป็น เป็นชื่อนะคะ ชื่อเลขนะคะ ลูกค้า ลูกไม้กระถางที่สาม นี่ค่ะ ลูกไม้กระถางที่สาม ลูกไม้กระถางที่สี่นะคะ หนึ่งร้อยบาทนะคะ แล้วก็ลูกไม้กระถางที่ห้า หนึ่งร้อยบาทนะคะ ลูกไม้กระถางที่ห้า หนึ่งร้อยบาท แล้วก็ลูกไม้กระถางที่หก หนึ่งร้อยบาทนะคะ นี่สวยจัง ลูกไม้กระถางที่หก สวยทุกกระถางนะคะ ลูกไม้กระถางที่หก ลูกไม้กระถางที่เจ็ด หนึ่งร้อยบาท ลูกไม้กระถางที่แปด หนึ่งร้อยบาทนะคะ แล้วก็จะมีไตรภพนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ไตรภพหนึ่งร้อยห้าสิบบาทกระถางใหญ่ๆเลยนะคะ นี่ ไตรภพนะคะ นี่หน้านี้ก็มี สวยมาก มีหนึ่งร้อยห้าสิบบาทกับ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ ไตรภพเนาะ อันนี้ก็หนึ่งร้อยยี่สิบบาท เวทมรกตนะคะ เวทมรกตนะคะ ต้นใหญ่ๆเลย เอาไปสี่ร้อยนะคะ เวทมรกตนะคะ อืม มาตรงนี้นะลูกค้าเป็นพรหมพิมานกับอัปสรสวรรค์ เดี๋ยวฝ้ายคัดให้นะคะ คัดก่อน อันไหนยังไม่หลายใบยังไม่โต ฝ้ายก็จะยังไม่ขายนะคะ นี่ ได้แล้วนะคะ อันนี้ แต่ก็จะขายราคาตามป้ายนะคะ ป้ายเยอะป้ายน้อยเนาะลูกค้า อันนี้เอาไว้ก่อนนะคะ ให้เขาฟอร์มสวยๆกว่านี้หน่อย นี่ได้ยัง อันนี้ได้ยัง <laughs> เอาไปก่อนนะคะ อ่ะ ประมาณนี้ลูกค้า ได้อย่างละสองกระถาง พรหมพิมาน นี่นะคะ กระถางละสองร้อยนะคะ นี่ค่ะสองกระถางนี้กระถางละสองร้อย อับสรสวรรค์ กระถางละสองร้อยนะคะ กระถางละสองร้อยเนาะ เอ อันนี้ ลูกค้าเอาอันนี้ไปดีกว่า อ่ะ นี่ กระถางละสองร้อยนะคะ ใหญ่กว่า อ่ะ ต่อไปไปทางนู้นนะคะ อันนี้ชมพูทวีปลูกค้ามีสองกระถาง ป้ายแล้วนะคะ เอาไปกระถางละสองร้อยบาทนะคะ รัตนศิลป์ลูกค้าเอาไปกระถางละสองร้อย มีอยู่ไม่กี่กระถางที่ขายได้นะคะ ที่เหลือเดี๋ยวรอให้เขา โต งามๆก่อนนะคะ นี่ก็สองร้อยนะคะ ทีนี้ค่ะ เท้าลำไพลูกค้า เท้าลำไพก็เอาไปสองร้อยนะคะ อ่า ขายได้กระถางนี้ แล้วก็ นี่ก็สองร้อยนะคะ นี่ ต่อไปค่ะ ธาตุบางแก้วลูกค้าหน้าสวยมาก ฝ้ายหายไปอาทิตย์หนึ่งคือแบบไม่ได้เปิดตู้หนึ่งอาทิตย์ นี่ค่ะ สวยมากต้นละสามร้อยนะคะ มีอยู่ทั้งหมด หน้านี้นะคะ มีอยู่ทั้งหมดห้ากระถาง นี่ค่ะ สามร้อย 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 แล้วก็สามร้อยนะคะ อ่า ทีนี้เทพอักษราด่าง เนี่ยค่ะ ตอนแรกมันขาวมาก เห็นไหมคะ น่าจะขายได้แค่กระถางเดียวนะคะ เทพอักษราวันนี้เนาะ เอาไปสองร้อยนะคะนี่ เพราะว่าใบมันกำลังเห็นไหมคะ เปื่อย แต่มันก็ขึ้นใบใหม่มาแล้ว นี่ค่ะท่านผู้ชมก็มีประมาณนี้ อ้อ อีกตู้หนึ่งท่านผู้ชมขออภัยค่ะ อันนี้คือพลายจันนะคะ พลายจันไซตั้งแม่เลย เอาไปสามร้อยนะคะ นี่ก็พลายจันสามร้อยเหมือนกันนะคะ ต่อมาสีธนนชัยลูกค้าสีธนนชัยเอาไปหนึ่งร้อยบาทนะคะ โอเคท่านผู้ชม เดี๋ยวฝ้ายจบคลิป จบคลิปไว้เท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กับช่องลูกชาวนาอีล่ามาลาเดอร์ด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ ขอบพระคุณทุกๆท่านมากๆนะคะ